นักเรียนขนาดหนึ่งนิ้วครึ่ง วันนี้จะมาสาธิตการถ่ายรูปแบบ ง่ายๆแบบไม่มีพิธีรีตองอะไรนะว่าอะไรลูก อ้าวเข้ามานั่งได้เลยลูก เข้ามานั่งได้เลยครับ นี่นะครับ นั่งนี่นี่แล้วหันหน้ามาทางคุณตานี่นะ ได้ครับโอ้ยืดตัวให้ตรงลูก ยืดตัวตรง ครับเหมือนเข้าแถวเลย เหมือนเข้าแถวหน้าเสาธงเลย นะ ยืดหลังตรงอีกนิดนึงอ่า เอาละเอาละ โอ้หันหน้าตรงโอ้เก่งมากเลย หันหน้าตรงนี้ลูกอ่าละเอาละ นั่งนิ่งไว้ก่อนนะ เออ ครับ ครับ เออเดี๋ยวเนอะ นิดนึงยืดตัวอีกนิดนึงอ่าดียืดหลังตรงไว้ อ่าหันหน้าตรงลูกเอาตรงกล้องเอา นิดนึงนิดนึงเออโอเคหันหน้าตรงอ่ะ นิดนึงนิดนึงเออเอาละเอาละมองกล้องนี้เนอะ นะมองกล้องนี้เนอะ หันหน้าตรงกล้องนี้เออนิดนึงนิดนึงเออสีหน้ายิ้มนิดนิดหนึ่งสองสาม เออเดี๋ยวดูนะคุณตาตรวจดูก่อน โอเคดีเยี่ยมเก่งมากเอาละเรียบร้อยลูก อ่าเดี๋ยวนั่งรอรับได้เลย